ศาสตราจารย์เกียรติคุณคุณหญิงไขศรีศรีอรุณ กรรมการและเลขานุการ มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และรองศาสตราจารย์จิรษาคชาชีวะ กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธิ นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะกรรมการสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์
ทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดกิจกรรม เดินวิ่งการกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมทบทุนมูลนิธิ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พันโทหญิงชนรัศมีงาทวีสุข ผู้อำนวยการผลิตสารคดีสั้นชุดจารึกความเป็นไทย และนางสาววิริตดาหาริภูมิ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแฟลชไดรฟ์บันทึกไฟล์สารคดีโทรทัศน์ ชุดเลิศศิลป์ยอดมงกุฎเกล้า เพื่อสนับสนุนทางการศึกษาโครงการส่วนพระองค์ตามพระราชอัธยาศัย นายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา นำนายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลา